ไฟแดงหาไฟแดงหาเจอแล้วชกเลยแดงต่อย ดำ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 ชกดำชกดิต่อยดิดำเฮ้ยพวก ดำต่อยน้ำเงินเข้าเต็มหน้าเลย น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน เฮ้ยนะกรรมการระวังระวัง กรรมการระวังหัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพี้ย เฮ้ยเฮ้ยน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินต่อยน้ำเงินต่อยต่อยต่อยเลยต่อยเดินหน้าน้ำเงินต่อย ต่อยแม่งเลยกรรมการเนี่ยเออต่อยเต๋า พวกน้ำเงินชก ชกเข้าให้ชก ต่อยเลยต่อย น้ำเงินดำโดนเอาแยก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  เออ ปล่อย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  เจอแล้วเจอแล้วน้ำเงินต่อยดำชกเข้าให้ดำไม่ยอมดำต่อยเข้าน้ำเงินชกเข้าหน้าเข้าหัวโอ้โหเต็มหัวเต็มหัวเลยพวกเขาให้พวกเขาให้ ต่อยเข้าโอ้โห พวกเขาให้พวกเขาให้เฮ้ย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  เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าเดินหน้า ดำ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 เดินไปดำเดินไปดำเอ้ย ต่อยน้ำเงินต่อยพวกเขาให้เขาหูกรรมการ เฮ้ย เออต่อยต่อยน้ำเงินเฮ้ยเฮ้ยระวังนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำเงินน้ำเงินเฮ้ย เฮ้ยพวกเต็มหัวเลยมึงนี่ มาเจอแล้วเจอแล้วกรรมการคอยดูข้างๆด้วยเดี๋ยวไงท้อง เออชกเขาให้ เออชกแล้วเจอแล้วเจอแล้วพวก ชกเขาให้ ชก พวกลงต่อยหน้า น้ำเงินต่อยน้ำเงินต่อย น้ำเงินซ้ายมือน้ำเงินซ้ายน้ำเงินซ้าย